สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grace TV ค่ะ ตอนนี้น้องเกรสกับน้องขวัญอยู่ที่สกายวอล์คที่วัดดอยสะเก็ดค่ะ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
คนละ40 บาท เด็กสูงเกิน120เกือบเท่าผู้ใหญ่เลย ถ้าต่ำกว่า120ล่ะคะ ถ้าต่ำกว่า120เข้าฟรี เห็นแล้วขึ้นสกายวอล์คกันเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อน แม่ไม่ได้ใส่ถุงเท้ามา คือค่อนข้างร้อน เรามาตอนเที่ยงด้วย ถ้าเอาถุงเท้ามานี่คือจะดี เจ้า ถุงเท้าให้ใส่เดิน อ๋อ มีถุงเท้าให้ คู่ละ20ธนูบนมีรองเท้า มุมฝั่งนี้ มองขวานน้องขวัญมองกล้องหน่อยลูกอ๋อมองแล้วเหรอ ขอโทษค่ะ ขอโทษ หนึ่ง สอง โอเค เดินตรงขอบเหล็กก็ได้ลูก เดินตรงขอบเหล็ก
มาถึงแล้วค่ะ
ลึกไหมลึกไหมดู
โอ้ลึกมากเลย
ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ เก๊กลัวไหม โอ้
มีความสุข
เอามุมไหนดี
อ่า ไปได้เดินไปได้เดินเล่าอุ้ยมาทั้งทีเกต
เนี่ย ถ่ายไปภูเขา
น้ำหนักพ่อเยอะกับเกตก่อนพ่อยังไม่เกินนี้เลย
โซลาร์เซลล์
เราต้องชนะจิตใจตัวเองสิเกต เกต
มาไปยืนนู่นน่ะพ่อยืนนู่นเดี๋ยวหนูถ่ายรูปพ่อ ไม่อยากปีนอ่ะแม่ เออ ไม่ต้องมองล่าง
ด้วยกันอยากให้
มาเลย
มุมนี้สวย
เออโอเค อ๋อ เออร่มจะติดร่มสิ หนึ่งเอามองกล้องนะหนึ่งสอง พ่อถ่ายรูปกับแม่ แต่พ่อไม่มีรูปลง
กลัวอยู่เหรอ เอ๊ะ นิดนึงอ่ะ โอเคหนึ่งสอง น่าจะหลบ
ได้ได้ค่ะ ได้ได้ได้ ไปแม่ค่อยๆเดินไปดอกไม้ลูก ปากเกสเกสมานี่ลูก หนึ่งสอง แค่ถ่ายรูปด้วยกัน เดี๋ยวเราไปไหว้ อะไรนะรอยพระพุทธบาทกัน ของปลอม